twenty
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ
ทำไมอะยังเหรออ้าวเหมือนเดิมเหรอ
ห้าโอเค พี พี ที วี
เอาแบบเมื่อกี้
กลับมาพบกันอีก เอ้าแล้วใครหนึ่งเสร็จแล้ว กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการประกวดในรอบสุดท้ายนะคะของ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ค่ะ
Ladies and gentlemen, welcome back to the final competition of Miss Universe Thailand twenty twenty.
ไม่อยากจะบอกเลยว่าผลน่ะไม่ได้อยู่ในมือเรา แต่อยู่ในมือของพี่ พี เค
And now we about to announce the top twenty finalists. ทุกคนครับ ปรบมือให้กับ ยี่สิบเก้า สาวงามไปหนึ่งรอบ
ขอเสียงเชียร์ด้วยได้ไหมคะ ขอเสียงเชียร์ด้วย
พี่เป๊กกี้พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ แต่ต้องบอกกติกาก่อนค่ะ การประกาศนะคะ จะประกาศผู้เข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายแบบไม่เรียงคะแนนนะคะ พร้อมไหมพี่พีเค
ทุกคนพร้อมไหม ยังไงสุดท้ายมันต้องมีคนเดียวที่จะไปคว้ามงกุฎให้กับพวกเรา เพราะฉะนั้นขออนุญาตเริ่มการตัดสินตั้งแต่ตรงนี้ครับ
ได้ครับ ผู้เข้ารอบท่านแรกค่ะ เอ็ม ยู ที เก้าสิบเอ็ด Cindy Alexandra Hanke
คนต่อไปครับ เอ็ม ยู ที ยี่สิบหก เอมี่คิมซอยเออร์
และ เอ็ม ยู ที สามสิบสาม ค่ะ แพรวปฏิตาสันติวิทย์
เอ็ม ยู ที ศูนย์ห้า เมณัฐพัฒน์พงษ์ประพันธ์
ต่อกันด้วย เอ็ม ยู ที ห้าสิบสอง ค่ะ ยูยี่ธิดาพรเกตทอง
เอ็ม ยู ที สี่สิบสาม มายาวันวิสาโกลด์แมน
เอ็ม ยู ที ห้าสิบ ค่ะ ซามินาสิริลักษณ์ทรงศรี
เอ็ม ยู ที เก้าสิบหก Dream ชนาการสุขสถิต
เอ็ม ยู ที ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ควีนเบญจรัตน์อัครวณิสินเอปิ
เอ็ม ยู ที สี่สิบห้า อิงรดามณีกาญจนรัตน์
เอ็ม ยู ที สามสิบ ค่ะ มิ้นท์พรปริยาจำนงบุตร
เอ็ม ยู ที ศูนย์หก แบมอริสราปุเรสตัง
เอ็ม ยู ที สามสิบแปด บิวณัฐฐาทองแก้ว
เอ็ม ยู ที เจ็ดสิบเก้า อุ้มทวีพรพริ้งจำรัด
เอ็ม ยู ที สี่สิบเก้า ค่ะ ใบตองจรีรัตน์เพชรโสม
เอ็ม ยู ที เจ็ดสิบเจ็ด ไอ วิชุดาคำยศ
เอาละค่ะ ไปแล้ว สิบหก ค่ะพี่พีเค
ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะ ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นๆค่ะ
ยังมีอีกสี่คนที่จะได้ไปต่อกับพี่เบกกี้
ถูกต้องค่ะ และ สี่ คนนี้มี wild card อยู่ สี่ ใบด้วยค่ะ
พิเศษยังไงพี่
ก็มีความพิเศษนะคะ โดย wild card สามใบแรกนะคะ ผู้เข้าประกวดที่โดดเด่นในด้าน Speech หรือการพูด ในด้าน Portrait หรือว่าการถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็ในด้าน Swimsuit หรือว่าในรอบชุดว่ายน้ำ จะได้รับสิทธิ์ผ่านเข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายทันที
คุณผู้ชมครับ นอกเหนือจาก wild card สามใบนี้แล้วยังมีอีกหนึ่งใบที่จะเรียกว่าสุดพิเศษจริง ๆ เลยนะครับ คือผู้ตัดสินนั่นก็คือ Popular Vote Wild Card ที่จะทำให้หนึ่งในผู้เข้าประกวดเนี่ยได้รับคะแนนโหวตสูงสุด จะได้สิทธิ์ผ่านเข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายไปเลยนะฮะผมมั่นใจว่าณตอนนี้ทุกคนอยากจะรู้นะครับว่าสี่สาวที่โดดเด่น จนเอาชนะใจกรรมการและแฟนๆได้นั้นจะเป็นใคร อีกไม่อีกกี่ใจข้างหน้าเนี่ยจะได้ทราบกันแล้วพี่
จะได้ทราบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เราก็ถึงเวลาในการประกาศดีไหมพี่พีเค
Ladies and gentlemen, up next we will announce the four contestants who wins the wild card contest. There will be three wild cards to get through as the twenty finalists, and one contestant from the popular vote will be granted as the top ten finalists.
ใช่ค่ะ และสำหรับใครที่ได้รับ wild card ในส่วนของ Popular Vote นะคะ เข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายแบบนอนไปเลยค่ะ
มางั้นเราเริ่มที่ wild card แรกกับ
เริ่ม ที่
speech wild card ครับพี่
เรา ได้เลยค่ะ Speech Wild Card นะคะ M U T เก้าสิบเจ็ด ค่ะ อแมนดา ชาลิสา ออบดัม
เอาละครับ มาต่อกันที่ Wild Card ใบที่ สอง กับ Portrait Wild Card นะครับ และผู้ที่จะได้ผ่านเข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้าย ได้แก่ เอ็ม ยู ที ห้าสิบหก แพรว แพรวนินเรืองทอง
และสำหรับรอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายใบที่ สาม นะคะ นั่นก็คือ Wild Card ของ Swimsuit ค่ะ ใครดีคะ เอ็ม ยู ที สิบแปด ค่ะ พรฟ้าปุณิกา กุลสุนทรวัฒน์
เอาละและ wild card ใบสุดท้าย นี่คือ wild card Popular Vote ซึ่งมาจากแฟนๆทุกคน wild card ใบนี้นะครับ จะพาเธอเข้ารอบลึกที่สุดกับรอบ สิบ คนสุดท้าย แขกผู้มีเกียรติครับ และผู้ที่ได้ Popular Vote ได้แก่ M U T ศูนย์แปด วีนาปวีนาเซ
ขอแสดงความยินดีกับน้องวีนาปวีนาสิงห์ด้วยนะคะ และในโอกาสนี้นะคะ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านหัวหน้าคณะผู้บริหารด้านแบรนด์และการสื่อสาร บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนนะคะ คุณโอลิเวอร์ค่ะ กิติพงศ์วีระเตชะนะคะ ให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัล True ไฟว์ จี Spectacular Top Vote ที่ หนึ่ง ขวัญใจมหาชนค่ะ และรางวัลนี้นะคะจะได้รับ True Point หนึ่งแสน Point ค่ะ มูลค่า หนึ่งแสน บาท Samsung Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี นะคะ บนเครือข่าย True ห้าจี ฟรีตลอดปี True Black Card ค่ะ เพื่อใช้สิทธิพิเศษต่างๆจาก True และเอ่อ True Sphere หนึ่ง ปีนะคะ ใช้เน็ตบ้านค่ะ True Gigatech Fiber ตลอด หนึ่ง ปีค่ะ และชม True Vision Platinum เอช ดี Package ดูฟรี หนึ่ง ปี รวมมูลค่า สองแสนสองหมื่น บาทค่ะ
พี่แม็กกี้ครับเรียกว่าได้แค่นี้เป็นผมนะ แค่นี้ผมก็ดีใจมากแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ต้องขอบคุณคุณโอลิเวอร์กิติพงศ์วีระเตชะอีกหนึ่งครั้งนะครับ และยินดีด้วยกับทั้งสี่สาวงามครับ
มีดอกไม้ โห สุดยอดเลยนะคะ แล้ว ก็ต้อง
Once, once again, ladies and gentlemen, a big round of applause for the four winners from the four wild cards and congratulations to the top twenty finalists.
ค่ะ และก็จะต้องขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามทั้ง ยี่สิบ ท่านอีกครั้งหนึ่งแบบดังๆ ขอกึกก้องเลยได้ไหมคะ
พี่เบกกี้
ครับผม
ที่เคยผ่านเวทีนี้แล้วอะณตอนนี้ ยี่สิบ คนต้องตั้งใจทำอะไรพี่
ต้องตั้งสตินะคะ เพราะว่ารอบ ยี่สิบ คนแน่นอนอะไรต้องมาคะลูก speech ค่ะ
Oh my God.
Oh my god แล้ว speech ของเรา สามสิบ วินาที เริ่มเสียงปุ๊บพูด หมด สามสิบ วิปุ๊บตัดใหม่
ทำไมโหดอย่างนี้ล่ะพี่
ต้องโหดค่ะ เพราะว่าบนเวทีใหญ่โหดกว่านี้
Ladies and gentlemen, up next, all of you will be competing in the thirty second speech competition once again. So ladies, keep calm and stay focused.
เอาละค่ะ ในรอบ speech ของเรานะคะ จะเป็นการพูดถึง EmpoweringBeauty และ RealU ซึ่งแต่ละคนจะต้องตีความหมายว่า EmpoweringBeauty และ RealU ของเธอนั้นเป็นอย่างไร และจะขออนุญาตเริ่มต้นเรียงตามลำดับของหมายเลขนะคะ
โดยแต่ละคนนะครับจะมีเวลาคนละ สามสิบ วินาทีเท่านั้นเองในการตอบนะครับ เพราะฉะนั้นคิดคำตอบให้ดีๆนะจ๊ะ สามสิบ วินาทีว่าสั้นๆก็สั้น จะว่ายาวมันก็ยาวเกินไปนะครับ น้องๆจะตอบคำถามได้ หลังได้ยินเสียงสัญญาณนี้ครับ
โอเคนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มเลยนะคะพี่ พี เค เอ็ม ยู ที ศูนย์หนึ่ง Queen ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
The power to change your future is in your hands. Train, change your traumas into power. Working with the community and the orphanage taught me that the best thing to do is improve our mental health and do what we love. Today, I want you to do the same. Start to love yourself, and we're gonna change the world together. Thank you.
Oh, wow. Wow. Oh, what queen!
ไปต่อเลยค่ะ เอ็ม ยู ที ศูนย์ห้า เมย์ค่ะ
M U T oh five May.
พร้อมแล้วเริ่มค่ะ
เมย์เคยเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เคยเป็นเหยื่อของ sexual harassment ไม่ว่าจะเป็นการถูกแคะโลมทางคำพูด หรือดูถูกทางสายตา เมย์มองว่าปัจจุบันนี้ปัญหานี้เกิดขึ้นได้กับทุกเพศแล้วก็ทุกวัยค่ะ แต่ปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าทุกคนเคารพและก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ถ้าเมย์ได้เป็น Miss Universe Thailand เมย์จะขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่จะกล้าที่จะปฏิเสธการถูกคุกคามทางเพศ ในทุกรูปแบบค่ะ ขอบคุณค่ะ
M U T oh five May.
ต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญ เอ็ม ยู ที ศูนย์หก แบมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
Real me is who I am. Every failure, every success that I have, everything that is embedded in myself, and the ability to love myself and to share this love to other people. And I want everybody in this room, everybody in this world to love yourself and believe in yourself that you can do it and to love other people as well. Thank you.
All right, oh six, bam.
โอ้ยเข้มข้นมากค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ เอ็ม ยู ที ศูนย์แปด วีนาค่ะ
วีนาไม่ปฏิเสธค่ะ ว่าการใช้ชีวิตในปัจจุบันไม่ใช่เรื่องง่าย ทั้งโดนตีตา โดนล้อ โดนดูถูกจากคนที่ไม่เปิดใจ วีนาขอเป็นอีกเสียงที่ส่งกำลังใจให้คนที่หมดกำลังใจ แสดงให้เห็นว่าเขาสามารถลุกขึ้นสู้ได้ หายใจเข้าลึกๆ โอบกอดตัวเองไว้ให้แน่นที่สุด เห็นความเป็นนักสู้ในตัวเอง ไม่มีคำแคลนใดที่จะดูถูกความเป็นหัวใจแห่งเพชรของตนเองได้ค่ะ สู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ eight Vino.
ว้าวเข้มข้นจริง ๆ ค่ะ ต่อไปค่ะ เอ็ม ยู ที สิบแปด พรฟ้าค่ะ เริ่มค่ะ
วันนี้ในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่งที่เคยผิดพลาดค่ะ เรามักจะถูกสังคมตีตรา แต่เชื่อไหมคะ พรฟ้าเลือกที่จะสู้ เพื่อพิสูจน์ความจริงที่พรฟ้าเป็น นั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะล้ม ผิดพลาด หรือชะตากรรมชีวิตเจอเรื่องที่เลวร้าย ขอแค่คุณแข็งแกร่ง ลุกขึ้นสู้ แล้วก้าวจากจุดที่ดำมืด สู่แสงสว่างในชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ
Oh, eighteen พรฟ้า
นี่ฉันไม่ไหวกับคุณ พี เค แล้วนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ เอ็ม ยู ที ยี่สิบหก เอมี่ค่ะ
Throughout this competition, I've spoken up about the issues that I believe in. Justice, inclusivity, equality, and above all, the power of a positive outlook. To the new generation, my generation, I say empower yourselves, speak up about the things you believe in, and inspire change in our new generation to lead to a brighter future, our future. Thank you.
เอมี่พูดได้ดีมากนะเขาบอกว่านี่คือ
ค่ะ
generation รุ่นใหม่ generation ของเธอด้วยนะเพราะฉะนั้นเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ
ใช่ค่ะ
และก็กล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดครับ
เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับเจเนอเรชันของตนเอง ลำดับต่อไป เอ็ม ยู ที สามสิบ มิ้นท์ค่ะ พร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
การให้โอกาสกับคนที่เคยทำผิด เป็นสิ่งที่มินเชื่อและทำมาตลอดค่ะ ผู้ต้องขังเคยบอกกับมินว่าเขาไม่อยากออกจากเรือนจำเพราะเขากลัวว่าสังคมจะไม่ให้โอกาสเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ดังนั้นมินมองว่าสังคมที่ให้โอกาสจะเป็นสังคมที่ให้พลังกับผู้ต้องขังในการเริ่มกลับมาอยู่ในชีวิตในสังคมอย่างยั่งยืน และไม่ทำผิดซ้ำอีกค่ะ Together with me, we can make the world an equal place for everyone, including prisoners, so that we leave no one behind.
อื
โอ้โห
มเธอจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเลยนะคะพี่พีเค
ปีนี้พี่เบกกี้ใส่กันเต็มมากทุกคนเลยนะครับ
ใส่เต็มมากสุดๆเลยค่ะลำดับต่อไปค่ะ เอ็ม ยู ที สามสิบสาม แพรวค่ะ เริ่มค่ะ
I have been overlooked and underestimated so many times throughout my life, just like many of you. But if you let those sink in, you wouldn't take the moment to actually look around you and see how far you have come and appreciate yourself. Please follow your dream and do what you love. Don't forget to enjoy the moment. Win or lose the crown tonight, just standing here, I have already won with my heart. Thank you.
เธอบอกว่าชนะหรือแพ้แค่ได้ยืนบนเวทีคู่กับสาวทุกคนแล้ว
สปิริต
เธอก็ชนะแล้วพี่
ถูกต้องค่ะ สปิริตสุดๆเลยทีเดียวโอ้ยเข้มข้นมากค่ะ ลำดับต่อไปเลยดีกว่าค่ะ เอ็ม ยู ที สามสิบแปด บิวค่ะ ถ้าบิวพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
We are living in the society where the rich get richer, but the poor get poorer. My project is in correctional institution has shown me that just a simple chance can change people's life. I am here because I received a chance. And I'm here to say that we all can fix structural problem in our community, just giving an equal fundamental opportunity to solve that we all can put all together. Thank you.
เธอใส่ใจมากครับพี่เบกกี้เรื่องความเหลื่อมล้ำทางด้านสังคมแล้วบอกสมัยนี้คนจนก็จนมากยิ่งขึ้น
ค่ะ แน่นอน จนมาก จนไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเธอก็มานะจุดๆนี้เพื่อที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงมันเนาะ พี พี เค เอาค่ะ ต่อไป เอ็ม ยู ที สี่สิบสาม มายาค่ะ
EmpoweringBeauty to me means being able to fall down and having the courage to get back up. You can turn your scars into something beautiful. To me, that is something quite literally. As I, you can see, I have tattoos. And therefore, I think you should have the courage to chase after your dreams and to not forget what is truly important to you, your family, your friends, yourself, and everything around you, this world. Stay true to who you are and do not be afraid to go after what you believe in and what you want in your life.
โอ้
โอ้อีกนิดเดียว
น่าเสียดายอ่ะ
อีกนิดเดียวจะจบแล้ว แต่ก็โอเค พอได้ใจความอยู่นะคะพี่พีเค
แต่เธอเธอพูดถึงเรื่องรอยสักของเธอนะเธอบอกว่าต้องภูมิใจกับความเป็นตัวเองและสำคัญที่สุดคือใส่ใจครอบครัวและคนรอบข้างคนที่รักเรามากที่สุดกันละกัน
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ล้มได้ต้องลุกได้ด้วยนะคะลำดับต่อไปค่ะ
ถูกต้อง
เอ็ม ยู ที สี่สิบห้า อิงค่ะ เริ่มค่ะ
อิงคือผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งค่ะ ที่ไม่ได้เติบโตมาจากครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ เงินแค่ ยี่สิบ บาท แล้วต้องใช้จ่ายกันทั้งครอบครัว อิงเลยตัดสินใจทำงานตั้งแต่อายุ สิบสี่ ค่ะ และอิงมองว่าอันนี้มันคือสิ่งดี อิงได้รับประสบการณ์จากการทำงานมาพัฒนาตัวเอง และทำให้เป็นอิงในวันนี้ที่ยืนอยู่บนเวที Miss Universe Thailand ได้ อิงอยากจะบอกกับทุกคนว่าโอกาสที่ดีที่สุด คือโอกาสที่เรามอบให้กับตัวเอง อยากให้ทุกคนสู้ แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรเราเข้าใจครับเข้าใจน้องอิงครับ
ไม่เป็นไรได้ความหมายได้ความหมายค่ะ บางครั้งการตัดสินใจจบก่อนมันก็สวยแล้วนะคะ โอเค ให้กำลังใจค่ะ ต่อไป เอ็ม ยู ที สี่สิบเก้า ใบตองค่ะ เริ่มค่ะ
ใบตองเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งค่ะ ที่หลายคนเนี่ยมองว่าเราเนี่ยตัวเล็กมาก ไม่สามารถทำอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวของตัวใบตองเองได้ แต่ใบตองกล้าค่ะ ที่จะเชื่อในพลังของตัวเอง เชื่อว่าพลังนี้เราสามารถสร้างเองและส่งต่อให้กับคนอื่นได้ Understanding in your own power and believe in yourself, anything is possible. ใบตองทำได้ คุณก็ทำได้ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ตัวเล็กแต่พลังใหญ่มากพี่เป๊กกี้
ที่สุดถึงบอกว่า empowering ไม่ได้แปลว่าจะต้องไซส์ใหญ่เท่านั้นนะคะไซส์เล็กๆก็เจ็บเผ็ดได้ค่ะ
ครับผม
ต่อไปค่ะ เอ็ม ยู ที ห้าสิบ สามีนาค่ะ เริ่มค่ะ
นิยามของคำว่าสวยของแต่ละคนย่อมต่างกันออกไป ซาอยากจะเป็นตัวแทนที่นำเสนอความสวยที่หลากหลาย และซาอยากจะเป็นผู้หญิงที่ทรงพลังและทำให้เห็นว่า ซาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กยุคใหม่ ว่าจงภาคภูมิใจในความงดงามตามชาติพันธุ์ของตนเอง เปิดใจยอมรับในความแตกต่างที่หลากหลาย คุณจะสวยและดีที่สุดในเวอร์ชั่นของคุณเองค่ะ
ลำดับต่อไปค่ะ เอ็ม ยู ที ห้าสิบสอง ยูยี่ค่ะ เริ่มค่ะ
ยี่เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่เคยไม่เชื่อมั่นในตัวเอง เพราะคิดว่าตัวเองมีต้นทุนชีวิตที่ต่ำกว่าคนอื่น เคยมีคนพูดค่ะ ว่ายี่ไม่มีทางจะเข้ารอบ ไม่มีทางจะชนะการประกวด แต่วันนี้ยี่ยืนอยู่ตรงนี้ เพราะยี่ชนะใจของตัวเอง และยี่ก้าวข้ามผ่านคำดูถูกเหล่านั้น ยี่อยากจะส่งเมสเสจถึงคนทุกคนค่ะ ว่าให้เชื่อมั่นในตนเอง ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และไม่ปล่อยให้คำพูดของคนอื่นมาจำกัดตัวเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว้าว number fifty-two ยูยี่นะครับ
ยืนอยู่ข้างหลังยังรู้สึกเลยว่าพลังนี้มีน้ำตามาพร้อมกันนะคะ สุดยอดมาก ลำดับต่อไปค่ะ เอ็ม ยู ที ห้าสิบหก แพรวค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เริ่มค่ะ
แพรวผู้ไม่เคยชนะ คำนี้แพรวรับมันมาแล้วก็สร้างความกดดันให้ตัวเองแบบที่ไม่รู้ตัวค่ะ แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้แพรวหยุดตามล่าความฝันหรือว่าใช้ชีวิต เพราะสิ่งเดียวที่ขับเคลื่อนแพรวมาจนถึงวันนี้ ที่ยืนอยู่ต่อหน้าทุกคนในวันนี้นะที่แห่งนี้ นั่นก็คือความศรัทธาและความเชื่อมั่นที่มีแพรวที่แพรวมีแต่ตัวเอง แพรอยากจะบอกทุกคนค่ะว่าอยากให้ทุกคนศรัทธาในตัวเอง เพราะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณจะไม่มีวันแพ้ ขอบคุณค่ะ
Wow, she's fierce!
ลำดับต่อไปค่ะโอ้ยเข้มข้นมาก เอ็ม ยู ที เจ็ดสิบเจ็ด ไอ ค่ะ สงสารกรรมการมากเลยนะจุดจุดนี้
แต่เขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขานะครับพี่เบกกี้
ใช่ค่ะ อายขาถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็เหมือนอายกำลังฝันอยู่นะคะ จากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่วันนี้ได้มายืนอยู่ตรงนี้ เวที Miss Universe Thailand ค่ะ และเวทีนี้ทำให้อายรู้ว่า การสู้การมุ่งมั่นตั้งใจ และกล้าที่จะพัฒนาตัวเอง มันทำให้เรามาถึงฝันได้ค่ะ อายอยากขอเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่กำลังตามหาความฝันอยู่ ให้คุณรีบลงมือทำและก้าวผ่านความกลัวให้ได้ เอาชนะความกลัวให้ได้ อย่าให้ความกลัวทำลายตัว
โอ้ยแต่เข้าใจนะครับเข้าใจความหมายของน้องอายครับ
เข้าใจเข้าใจค่ะ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับท่านต่อไปหมายเลข เจ็ดสิบเก้า น้องอุ้มครับ
คุณเคยดูถูกไหมคะ ถ้าคุณเคยดูถูกเราคือเพื่อนกัน ถ้าคุณเคยผิดพลาดเราคือครอบครัว อุ้มมาวันนี้ อุ้มมาตามหาความฝันของอุ้มอีกครั้งหนึ่ง อุ้มไม่สามารถรู้ได้เลยว่าความฝันของอุ้มมันจะเดินไปไกลสุดแค่ไหน แต่อุ้มตามหัวใจอุ้มมา อุ้มบอกตัวเองเสมอว่า ถ้าเราบอกตัวเองว่าเราไม่แพ้ เราก็จะไม่แพ้ คุณก็ควรทำเช่นกัน
ว้าว
คุณ พี เค คะเก็บอาการค่ะ คุณ พีเค
คนต่อไปครับ
นี่แบบ คือเชื่อไหมคะเดี๋ยวอีกสักนิดหนึ่งดิฉันจะตกเวทีแล้วนะคะ ทุกครั้งก็ตึกตึกตึกหนูก็กระเถิบไปอยู่เนี่ยค่ะ ถ้าพี่ตกเวทีไปเป็นเพราะ พี เค เลยนะคะ
ผมอินกับการแข่งขันกับคนต่อไปครับพี่เป๊กกี้
คนต่อไปค่ะ เอ็ม ยู ที เก้าสิบเอ็ด ซินดี้ค่ะ
หนูเป็นคนที่เชื่อในระบบการศึกษา แต่ระบบการศึกษาของไทยผลิตคนให้เหมือนกันทั้งประเทศ เนื่องจากหลักสูตรที่ไม่แตกต่างทำให้เราไม่ได้โชว์ศักยภาพความเป็นตัวเองของเราออกมา หลักสูตรที่ไม่ตอบโจทย์ของนักเรียน หลักสูตรที่ไม่ตอบโจทย์กับตลาด วันนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะปฏิรูปประเทศ เพราะเยาวชนคือสิ่งสำคัญที่สุด เยาวชนคือคนที่นำพาประเทศชาติของเราต่อไป และถ้าเยาวชนแสดงศักยภาพของเราออกมา นั่นคือจุดยืนของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาอันนี้ให้พี่ อันนี้ให้
โอเค โอ้ยเห็นไหมคะ กรรมการ ปาดเหงื่อซิก ลำดับต่อไปค่ะ เอ็ม ยู ที เก้าสิบหก Dream ค่ะ คุณภาพครับเวทีจริงๆ Dream ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
ทุกๆคนเชื่อไหมคะว่าเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วด้วยปัญหามากมายทำให้ครอบครัวหนึ่งตัดสินใจที่จะจบชีวิตของพวกเขาลง แต่ด้วยเสียงของเด็กผู้หญิงสองคนทำให้ในวันนี้ พี่สาวได้กลายเป็นคุณแม่ และคุณแม่ได้กลายเป็นคุณยาย ส่วนเด็กผู้หญิงตัวอ้วนคนนั้นก็ได้มายืนอยู่ตรงนี้ No matter how hard life is, tomorrow is a new day. If you have hope, if you can dream it, you can do it. Trust me. Thank you.
ขนลุกเลยอ่ะ Dream ยอดเยี่ยมมากลูก
My God แต่ละคนเก่งมาก
มันมีแบบ wild card ยี่สิบ ใบเพื่อเข้ารอบ ยี่สิบ คนไปเรื่อยๆไหมเนี่ย สุดท้ายค่ะ เอ็ม ยู ที เก้าสิบเจ็ด Amanda ค่ะ เริ่มค่ะ
Everyone in this room, everyone in this country, and everyone on this planet deserves to find their true happiness. Today, on World Mental Health Day, I am ready. I'm ready to dedicate, I'm ready to advocate and listen to you for those struggling with mental illnesses. Because if we work together, we can achieve the universe that we can proudly say, this is the real me. Thank you.
โอ้ยจับสวยมาก.